สวัสดีครับแม็กอินจา Channel ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการเอาไอ้ ขี้ พลาสติกออกนะครับ นี่ครับนี่ อันนี้ก็เอื้อนแบบ ภาษาบ้านๆนะครับนี่คือ ขี้พลาสติกนะครับนี่ นี่ครับนี่เห็นไหมครับเห็นนะครับเห็นนะครับทุกคนนะครับนี่ อันนี้มันบ่ออกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมีวิธีการเอาออกให้เบิ่งนะครับว่า ผมจะเอาออกแบบใดนะครับ มันก็มีวิธีที่เอาออกหลายแบบอยู่นะครับ อันนี้คือมันติดอยู่กับแม่พิมพ์นะครับนี่เออเราต้องเอาออก ถ้าปกติถ้ามันบ่ถ้ามันออกหมดนะครับมันที่ชิ้นงานมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ถ้ามันบ่หักนะครับชิ้นงานจะออกมาแบบนี้ครับนี่ ชิ้นงานที่อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับชิ้นงานที่อยู่ในลักษณะแบบ นี้นะครับ พอดีมันหักนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาออกให้เบิ่งนะครับว่า มีวิธีเอาออกแบบไหนนะครับ มีวิธีเอาออกหลาย แบบนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะสาธิตวิธีเอาออกแบบ โดยใช้แก๊สล้น ไอ้ ลวดนะครับ
ครับ อันนี้เราก็เริ่มเลยนะครับ อันนี้ลวด อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ลวด อันนี้แบบ กลมครับ อันนี้คือตัวที่ผมเฮ็ดนะครับ ต้องเฮ็ดให้มันเป็นฟัน ปากฉลามนะครับ นี่ครับก็สิโลน ลวดเด้อครับ โลนให้ลวดมันแดงเลยนะครับ อ่า จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ปล่อยไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยดึงออกนะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับ ฉีดสเปรย์นิดนึงครับ หล่อลื่น เพื่อเวลาดึงจะได้ดึงออกง่ายนะครับ บิด อ่า ออกแล้วครับผม นี่ครับ นี่แหละครับชิ้นส่วนที่มันหักคาครับนี่ ถ้าเราบ่เอาออกมัน ชิ้นงานมันสิบ่ออกนะครับ ต้องเอาออกนะครับ ก่อนเริ่มงานเราก็ต้องฉีดสเปรย์นิดนึงนะครับ ฉีดใส่แม่พิมพ์นะครับ ผมจะมากดปุ่มออโต้เลยนะครับ ปึ๊บ ปิดประตูเลยครับ นี่ก็รอชิ้นงานออกนะครับ เปิดประตูออกได้เลยนะครับ บ่เป็นหยังครับ อ่า เราก็ตรวจสอบเบิ่งนะครับว่าชิ้นงานออกเต็มบ่ครับ มีหม้องแหว่งหม้องหยังบ่นะครับ อ่า อันนี้ถือว่าโอเคครับ สมบูรณ์แบบครับ แล้วก็ปิดประตูแล้วครับ ให้เครื่องทำงานต่อไปเลยนะครับ นี่ครับชิ้นงานที่สมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ